วันนี้เราก็อยู่ในเกม Arena Breakout เกม FPS ที่สมจริงที่สุด โดยแผนของเราในวันนี้ก็คือให้เพื่อนร่วมทีม1คนแต่งตัวชุดเต็มเซตหลักล้าน ลงไปเป็นแนวหน้า โดยวิธีการเล่นของเราในวันนี้ก็คือวิ่งไล่บวกทุกตี้ที่ขวางหน้า โดยที่เซตพวกเราจะลงก็คือเซต100,000 ภารกิจของเราในวันนี้จะรอดหรือร่วง กดไลค์แล้วไปกันเลยครับ ใช่ผมไม่ได้ล็อก
น่าโดดลงไป
ไอ้ซองบอกว่าไอ้ซองบอกว่า
ชื่ออะไร
ไอ้ซอง
สอง SON มัน stream เหรอ
ไม่รู้ ขึ้นเลยปะล่ะ
ไปเด็
เฮ้ย
เฮ้ยลงมา ตายตายคนนะ ไอ้นี่ฝั่งนี้เรือสามน่าจะง่ายกว่า
ขึ้นเลยปะล่ะ
มันอ้อมมันอ้อมมันอ้อม
ได้ไงพี่มัน
ขึ้นฝั่งไหนฝั่งนั้นเหรอ
ฮัลโหลฮัลโหล พี่เต้นถอยมา
เคลียร์ล่างก่อนนะหรือว่าบนเคลียร์บนเลยเหรอ
ตายตายซอง
เออ
ตายตาย ลุกไหมลุกไหมลุกไหมไอ้
ฮัลโหลฮัลโหลซ่องซ่องซ่อง follow me ไอ้เหี้ยนี่จะเอาของอย่างเดียวเลยวะ
ขึ้นไหนบนสุดหรือว่าอะไร
จะเอานี่ป่ะห้องนี้แต่มันแอบห้องนะ
พยาบาลพยาบาลพยาบาล
ไปดิไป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 นำนำ
ผมล็อกฝั่งนี้
พี่ผมน้ำผมน้ำ
เคลียร์ปะ
เคลียร์
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
ข้างหลังเหรอพี่ข้างหลังยังไม่ได้เช็ค
ไหนศพไอ้ที่ตายสองมันอยู่ไหนอะ
บันไดบันไดบันได
เนี่ยห้องนี้ยังไม่เคลียร์
ได้ บันไดหมดเลย
เคลียร์เคลียร์ห้องนี้เคลียร์ ไอ้ เหี้ย
ไอ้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 ซองไอ้ซองลุกแล้วบันไดอ่ะ
What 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 what
พี่ขึ้นบนเดี๋ยวพี่ขึ้นบน
เฮ้ยแม่งเร็วจังวะไอ้สัส
นี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ บน
เหี้ยเกาะเชี่ยนี่ดีอะเนี่ย
ระวังนะพี่
เอาเลยละกัน โอ้โหเหี้ยระเบิดเพียบเลย
โอ้มันยังไม่มาเลยเนี่ยตรงนี้มันอยู่ห้อง control เปล่าวะ อาจแก้ปวดกันนะ
เอา control ลงไปรถถัง
ใครกดอะ
เราจะเก็บของไหมมี option เหลือหรือดันเลย ดันเลยดีกว่าถ้าเก็บเสร็จเลยวะเหลือ12เอง ปิงอ่ะ
ไม่รู้อยู่
เออ
ไม่รู้อยู่ไหนอ่ะเราเกิดไหนวะ
รถถัง
เราเกิดล่าง
เกิดล่าง มันน่าจะอยู่รถถัง
ไปไป let's go let's go ผมลงบันไดแดง ไฟดัก
ไม่อยู่ลงอยู่ลงอยู่ทางออก
เจ็บเจ็บเจ็บ
ไป
หน้าพี่
ล้มล้มล้ม ล้มตัวหนึ่ง
เฮ้ยตรงพี่ตรงพี่ตรงพี่
แป๊บนึงพี่ถัง
พี่เติมเลือดอยู่
ไอ้เหี้ยนี่ ผมปาไฟดักให้
มันดึงเนต เออสวย
พี่ถังระวัง ตายป่ะพี่เจน
ดันนี่ได้นะก็ ช้าๆนะช้าๆนะนี่เจ็บ
ตายตายหนึ่งตายหนึ่ง
เออ ไปไปไหน
ตายเลย
อ๋อเพื่อนโดน
เพื่อนตายกล้าเพื่อนตายหลังเข้าเฮ้ยมันหนีวิ่งหนีวิ่งหนีนี่วิ่งหนีนี่ ระวังมันดักนะมันดักโค้งนะ อุ้ยหลังกล้องหลังกล้อง
แป๊บนึง ไปบันไดกลางบันไดกลางบันไดกลาง
ต้องรอพีเค
ไปไหนแล้ววะ ลงข้างล่างป่ะวะ มีป่ะพี่
ติดศูนย์แล้วบอดเปล่า
ไม่รู้อ่ะ เมื่อกี้ตายป่ะ
หมดแล้วตัวสุดท้าย
ตายหมดแล้วสอง
โอเค
ไปเก็บไม่ต้องไปจบไหนไปจบศพไปเฮียซองอ่ะ
ศพ
ไอ้หน้าหี
เหี้ยเลยไล่เก็บ
โอ้
เลยลูกซองปัก
โดนยิงแบบ พี่แค่ผมดำสองอะขาดำหนึ่งอะผมยังวิ่งไปอะยังไม่ทำแย่ปั๊มแต่ยานะ
กรอบมันแดงกรอบมันแดง สมหน้าไอ้เหี้ย กรอบแม่งแดง เฮ้ย
บอทบอทบอทตัวที่วิ่งหนีเองอะ ลูกไอ้เหี้ยนี่อย่างโกงเลย
มีปืนอะไรดีๆเหลือบ้างไหม บอกไหม
ไม่มี
280,000
ผมเก็บ
ไม่มีเลย
ปืนแพงๆมา
ผมได้แต่ FAL อ่ะ
ดำที่ผมเห็น300,000เลยดำปึ๊ดเลยหมวกดำปึ๊ด ดำแม่งดำปึ๊ดเลย
ไอ้บัวขาวกีมีไหม
เดี๋ยวฟังพยาบาล
ในบ้านไม่มีของเลยขึ้นเลยนะขึ้นเลยนะขึ้นเลยแต่ชนจอมันเลย
อ่า ได้เลย เปิด ปาเน็ตนะ
ระเบิดระเบิดได้ปะเฮ้ยระเบิดมา
เดี๋ยวผมปานี่พี่เทน ผมปานี่เข้า เฮ้ย
มันอยู่ในห้องพยาบาลโอ้โหไอ้เหี้ยพี่โดนแก๊ส
แก๊สแก๊สแก๊ส ถอยมาพี่ถอยมาก่อน
ออกมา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 ก่อนมันแก๊สดักแล้ว ระเบิดไม่หยุดเลยว่ะคราวเนี้ย รีก่อนก็ได้รีก่อนก็ได้
ไอตัวนั้นเจ็บปะที่วิ่งมาหน้าประตูอะ
เจ็บเจ็บ
ไอ้เหี้ยผมไม่ได้ขึ้นสโคปผมเข้ากลางจอยิง
แต่พี่อ่ะ พี่ถือพี่เห็นมีตัวเข้าไว้ก่อนแล้วพี่จะถือระเบิด
อืม
ไม่น่าเลย
ถ้าปืนก็หล่น
มันอยู่ในห้องสองตัว
ไป
เฮ้ยมันยัดอะไรขนาดนั้นวะ
มันไม่ให้เราขึ้น
ออกป่ะพี่ วางน้ำบันไดแดง
อะไรอะ
ปาพี่
ไอ้นี้ซัมมิดิ
พี่ถังฮัลโหลฮัลโหล no follow me follow me no
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว Let's go let's go
ตายตายเป็น
คนหรืออะไร
คน
ไหนอยู่ตรงไหน
เฮ้ยเฮ้ยมันดักไกลมันดักไกล
ยาก่อนพี่ปั๊มยาก่อนจ้าพี่ปั๊มยาก่อน
หน้าผมหน้าผม ตายตายตาย
ปาไฟดักไว้แล้ว ปาไฟดักไว้แล้วปาไฟดักไว้แล้ว
ฝุ่นที่อะไรยิงว่ากองกูจะ
ดูอ่ะ
ใครแก๊สอ่ะ
มันห้องนี้ห้องนี้ ห้องผม ไอ้เหี้ยเพื่อนเราไปไหนวะ เพื่อนเราตายเหรอพี่
ไม่รู้
เฮ้ยใจกลาง
ไอ้เหี้ยเพื่อนตาย ขึ้นมาแล้ว
ใจกลาง
บอทหรือคนไม่รู้
บอทบอท
เพื่อนเราตาย ไอ้เหี้ยแก๊สมันนานจังวะเนี่ย
มามันน่าจะถอยแล้ว
ขออนุญาตรูทแล้วกัน
ขอมาขอยามา
เอายา
ยา
เพื่อนโดนตัวไกลยิงอ่ะ
เอากระเป๋าแล้วกัน ได้ป่ะพี่ยา
ยังไม่ได้
เอาผ่าตัดใช่ปะ
เอา ไฟฟ้าใจเอ็มพีอาร์ดูเคลียร์เลยวะ
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวลอง
มันระเบิดแก๊สมันโคตรเยอะเลย
โอ้โหลูกอันนี้ยิงขาป่ะ
แหละ
ลูกม่วงเวล3
ที่ไม่มียาปั๊มว่ะ
ยาปาไม่มีผมทิ้งให้ แจกกระสุนก่อน
พี่สั่งใจเย็นผมพาอยู่
อ๋อลูกทองมันใช้ลูกทองด้วยพี่เทน
เช็คเฉย
เนี่ย
ใช้ลูกทอง ผสมผสมกัน
มันยิงกรอบพี่เหลือ 35
ใช่ ลูกทองผสมลูกม่วง
มีไอตัวไกลตัวหนึ่งที่ยิงปั้งเดียวเพื่อนหล่นเลย
เซฟมันขนมีไม่มี ได้ขนยังวะยังไม่ได้ขน โอ้ไอ้เหี้ยพัดลม แป๊บนึงนะ ขอใส่กระสุนก่อน เปลืองจัดอะ แต่รูดปื๊ดเดียวหายเลย ข้างล่างเหรอ ตัวหน้านี่เจอยัง
ไม่เปลี่ยนไอ้ของคนเกลือ
อย่าบังอย่าบังอย่าบัง
เอ้า กระเป๋ามันไม่นี่เหรอวะ อ๋อเหี้ยผมก็นึกว่ามันใช้กระเป๋าใหญ่ กระเป๋ากากกระเป๋าหวัดเหรอ
เฮ้ยยาพยาบาลดีเคโยนให้ เนี่ย เต็มเลย สองอันเนี่ยยาพยาบาลอ่ะใครไม่มีอ่ะ
ไปลุยต่อ ทางออกทางไหนเนี่ย ชั้นล่างด้วย
มันอยู่ไหนกันดีกว่าที่เหลือไปดักล่างแล้ววะ
ทางออกชั้นล่างเหรอ เซฟกลางยังไม่เปิดเลยเนี่ย
เพื่อนตายตรงไหน
นี่ไง
อ๋อเซฟกลางเปิดไปแล้ว
เพื่อนแม่ง ACE ว่ะ เอาไปให้มันดีวะ
ใช่ของเพื่อนเหรอของไม่ใช่ไอ้ตัวนี้ไม่ใช่เพื่อน
อุ้ยทำไม
มันมีรูปกล่องของขวัญแล้วนะ
อุ้ยมีคน ไอ้เหี้ยคนอยู่นี่
เพื่อน AKU
คนอยู่นี่พี่มาช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย ผมเจ็บผมเจ็บผมจะตาย ไอ้เหี้ยแม่งนอนอยู่ในห้องสองตัวไอ้เวน พี่เทนโดนนะไม่ดีนะไม่ยิงไม่โดนนะ
มันเห็นบอสขึ้นมามันก็ไม่กล้าแล้ว
เออ ACE มันมีกล่องแล้วที่เคของเพื่อนไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่แต่ของเพื่อนเป็นรูปเพื่อนอีกตัวหนึ่งนอนข้างๆกันที่หน้าห้องพยาบาล
ทิ้งยาปั๊มให้หน่อยยาปั๊มหมด
อ้าวเหรอ
เออมาเอามาเอา
โอเคอ่ะพี่โยนนะผมโยนนะผมโยนนะ
ไอ้เหี้ยดีนะเมื่อกี้ถ้าใช้ลูกไม่ใช้ลูกทองผมตายบอกเลย แม่งนอนอยู่ข้างในผมก็ว่าเอ้าทำไมปืนมันลอยวะ AK เนี่ยลอยอ่ะ
กล้ากันไหมเขากล้า
กากอะดิพี่
เนี่ย
เนี่ยที่เหลือไปดักไอ้นี่แล้ววะดักล่างเราอะ
มันใช้ลูกซอง
ไอ้เหี้ยอยากได้กล่องว่ะ
ต่ออะไรอะ เต็มเลย
ได้เกาะไอ้เนี่ย
พี่โดนพี่โดน
ช่วยหน่อยพี่ถัง
เฮ้ยมันโดดมานี่มันโดดมานี่มันจะระเบิด
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ออกมาได้ปะ
พยายามอยู่ เจ็บเจ็บเจ็บมันเจ็บลูกผมหมด
ตายมันตาย
ตรงห้องผมอะ
เหลืออีกตัวนึง
ทีเคตายแล้ว
ตรงห้องพี่ถังตรงห้องพี่ถังตาย
เออ
ลูกผมหมดหน้าผมตัวนึง
โอเค
พี่ถัง หน่อยช่วยหน่อยผมเจ็บ
ลูกผมหมด
หน้าเองตรงไหนวะ
ตรงหน้าห้องหน้าห้องหน้าห้อง
โยนแก๊สไปแล้วโยนแก๊สไปแล้วถอยถอยกล้าเอามา
แป๊บนึง ล็อกให้หน่อยล็อกให้หน่อย
ยังไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ผมก็เจ็บไปปวดเลยที่เนี่ย
เฮ้ยหลังเข้าปะพี่ หลังเข้าหลังเข้า
แป๊บนึงขอแป๊บนึง ครับ ฮะ ไปไหน ต้องไปหรอก
จ้างผมล้ม ห้องเดิม โอ้โห
โอ้โหไม่ทัน ยิงหัวมันพอดีมันตาย เดี๋ยวดึงให้เดี๋ยวดึงต้องดึงวะดึงชุดบอสไอ้ก็
แป๊บนึงพี่ เดี๋ยวนะ
ผมพาอยู่พี่ทางพาเสร็จหนีเลยโอ้โห
โอ้มันหนีดู
หมดยังเนี่ยโอ้ปิงยังไม่หมดเลยวะพี่
แล้ว
ยัง ปิงเหลืออยู่
ปิงมันเหลือเยอะตัวผมแดงทั้งตัวเลยวะ
ACE นี่
ต้องดึงชุดใช่ปะ
ดึง
เออสับชุดสับหมวกอะก็
ดึงชุด
แป๊บนึงนะ ทิ้งของก่อน ในศพ
เนี่ย
นั่นแหละนอนอยู่นะ
ดึงปืนให้ด้วยดี เกียดซื้อแล้ววะ เดี๋ยวดูคิวแคปให้
ใช้ปืนเลย
ไอ
ลูกทองปะ
เออาร์ อาร์15ไม่
กล้าสับของเลยได้ปะ3 นาทีแล้ววะ
ทิ้งได้มั้งปืน ทำไมใส่ไม่ได้วะเนี่ย เอาปืนพี่เทนมาถือแล้วกัน
ปืนพี่ เออลูกน่าจะเต็มอยู่
เหี้ยตัวเหี้ยนี่มีระเบิดอีกแล้วใช่แล้ว
แม็กมีลูกปะ
เว้ยเอ้ย แม็กมีมั้ยมีเนี่ย พอพี่เพิ่งสับอีกแม็กหนึ่งที่ยิงหมดไปแล้วไอตัวที่ชนะที่ถัง เฮ้ย เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะ ไอ้เหี้ยมันใส่กอเดียวกับผมเลย
ตัวไหน
ยิงผมอะ
ไม่ใช่เกาะกาก
ใช่เหรอ
เออ
อ๋อเพิ่งว่ะเออ
ฟังพี่
จุด62คูณ 39วี
กี่นาทีแล้วพี่ถัง
สองครึ่ง
เฮ้ยตัวผมแดงว่ะผมลืมปั๊มด้วยว่ะ ไม่ที่ปั๊มเลยเหรอ
ในฟอกกี้มี ที่ทางให้มา
ใครขึ้นมาพี่
ดักดัก
ปั๊มก่อนนะผมตัวแดงว่ะ จุดพี่เทนเลย
ปรับของทีเคยังปืนเราได้ปะ
เอาได้เอาได้
เหลืออะไรมั่ง
หมดแล้วอะหัวก็มาแล้ว
บอทบอทบอท ไป ต้องลงวะ
แต่เลือดผมยังไม่เต็มว่ะ มีที่ปั๊มอยู่ป่ะพี่
มี
ยิงกันหน่อยสักกัน
โยนแล้วโยนแล้ว
ขอปั๊มหน่อยนะ
โอ้โหมันใช้กระสุนเวลสี่ยิงผมไอ้เหี้ยถึงว่ายิงเข้า
นี่ใครอะ
พี่ นาทีกว่าแล้วไง มองซ้ายแล้วนะ มันวิ่งบอทหรือคนวะ ระเบิดตามมากล้าออกทันมั้ยน่ะ
ทันทัน ใช่เหรอระเบิดเลยเหรอ
เออ GTO พี่ยังไม่ออกหน้าไอ้นี่ไง นี่ไงมันวิ่งออกแล้วเหลือตัวเดียว
ดักกันเลย
เออ ถือลูกซองไอ้เหี้ย พี่ยังไม่ออกหน้ากดเลยเนี่ย หน้าที่ได้ตังค์เท่าไหร่อะ